สะท้อนให้เห็นถึง ภาวะผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้แนวโน้มการจ้างงานภาคเอกชนในฝั่งสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวแล้วก็ปรับตัวลดลงนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าเริ่มส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 นะครับแล้วก็ส่งผล กระทบต่อการจ้างงานในเดือนสิงหาคมซึ่งสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยกำลังเข้าไปถล่มหรือเข้าไป มีอิทธิพลต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับนอกจากนี้ครับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ในฝั่งสหรัฐนะครับยังมีการเปิดเผยในส่วนของสมาคมนายหน้าธนาคารกลางเพื่อการจดจำนองหรือ MBS ของสหรัฐพบว่าการยื่นขอสินเชื่อจดจำนองลดลง 2.4% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สะท้อนให้เห็นครับว่า ความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการกู้ยืมหรือการจดจำนองหรือการทำธุรกิจในส่วนของวงเงินกู้ในฝั่งสหรัฐก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับรวมทั้งการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตของสหรัฐนะครับประจำเดือนสิงหาคมก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงทั้งนี้เนี่ย IHS และ Markit มีการเปิดเผยตัว PMI ภาคการผลิตอยู่ที่ระดับ 61.1 ในเดือนสิงหาคมแต่ระดับต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือนนะครับซึ่งข้อมูลดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าหลังจากโควิด -19 ที่กลับเข้ามาระบาดในฝั่งสหรัฐเริ่มมีสัญญาณส่งผลกระทบเชิงลบนักลงทุนก็เลยไปเชื่อมโยงครับต่อแนวโน้มหรือการคาดการณ์ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงเฟดจะกล้าถอนมาตรการ QE ออกจากระบบเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับหรือว่าจะลดในส่วนของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงหรือเปล่าปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่นักลงทุนกำลังจับตาดูแล้วก็ลุ้นกันครับว่าถ้า เฟดเองยังคงหวั่นวิตกต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ซึ่งสหรัฐโดนสายพันธุ์เดลต้าจัดการหรือเล่นงานอยู่ณตอนนี้นะครับก็อาจจะชะลอในส่วนของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในรูปแบบของการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือถอนวงเงิน QE ออกไปก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นเอเชียนะครับก็น่าจะได้รับอานิสงส์กันทั่วหน้าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามาดูในฝั่งทองคำเราพบว่า ดอลลาร์สหรัฐได้รับผลกระทบมีสัญญาณของการปรับฐานและก็อ่อนค่าลงจากระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์เมื่อคืนนี้หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับนอกจากดอลลาร์ที่ลงแล้วอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัว bond yield อายุ 10 ปีก็ร่วงลงต่ำกว่าระดับ 1.3% ด้วยนะครับเพราะว่านักลงทุนประเมินและคาดการณ์ครับว่าทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐพอได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ก็อาจจะมีสัญญาณการ แข็งแกร่งหรือว่าแนวโน้มที่เฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะเป็นไปได้มากขึ้นนะครับบอนด์ยิลด์10 ปีซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในฝั่งตลาดเงินตลาดทุนก็เลยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงต่ำกว่าระดับ 1.3% ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อมั่นต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็ชะลอตัวลงตามภาวะหรือตามรายงานภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีการประกาศและก็มีการเปิดเผยออกมานะครับครับก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีคุณธนศักดิ์นะครับสวัสดีคุณวิบูลย์สวัสดีคุณลีโอนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยครับที่เข้ามาทักทายกันในช่วงเช้านะครับก็เห็นบอกว่าวันนี้ค่าเงินบาทมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าด้วยใช่เลยครับเราเริ่มเห็นในส่วนของแรงเข้าซื้อของทางฝั่งนักลงทุนต่างชาติเริ่มมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการเข้าซื้อตลาดหุ้นของไทยนะครับก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ถือว่ากลับเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนแล้วก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำในประเทศเอาไว้แต่ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นของไทยเองมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับหากไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศเราพบว่าเมื่อวานนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์หรือตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงเป็นวันที่3ติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไปมองในส่วนของดัชนี S&P 500 ยังบวกได้ประมาณ 0.03% หรือว่า 1.41 จุด และก็ NASDAQ ยังคงแข็งแกร่งนะครับบวกได้ 50.15 จุด หรือว่า 0.33% การขยับขึ้นทำนิวไฮใหม่ของตัวดัชนี NASDAQ ตอบรับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ยังคงน่าจะอยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็ได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่พยุงการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเอาไว้ทองคำก็เลยไม่ได้ขยับหรือปรับตัวขึ้นไปไกลมากนักนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ ทิศทางการลงทุนในต่างประเทศนักลงทุนเนี่ยอาจจะไปจับตาดูหรือชะลอดูนะครับในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งจะเปิดเผยในวันศุกร์นี้แล้วนักลงทุนยังคงประเมินครับว่าถ้าตัวเลข Non Farm Payroll ออกมาดีก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้เฟดมีแรงกระตุ้นหรือแรงขับเคลื่อนในการเร่งที่จะถอนหรือลดวงเงิน QE ลงนะครับซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยทั้งลบต่อทองคำและก็ลบต่อ SET50 Index Future นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ ในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐยังมีการออกมาเตือนนะครับว่าประชาชนชาวสหรัฐที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาว3วันวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันแรงงานในฝั่งสหรัฐหรือว่า Labor Day นะครับ ตลาดเงินตลาดทุนจะหยุดทำการแล้วก็ประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยจะมีการออกมาท่องเที่ยวกันทางผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของสหรัฐบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนช่วยอยู่บ้านเถอะอย่าออกมาเที่ยวเลยประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้หลายคนกำลังจับตาดูครับว่าถ้าภาครัฐมีการส่งสัญญาณในลักษณะของการเตือนหรือแสดงถึงความวิตกกังวลต่อการระบาดของโควิด -19 ณ ปัจจุบันเราก็มองว่า เศรษฐกิจสหรัฐเองก็ยังอาจจะมีความเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของ Citi Research นะครับก็มีการออกมาคาดการณ์นะครับว่าในส่วนของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือตัวเลข Non-Farm เนี่ยหากตัวเลขยังสูงหรือมากกว่าระดับ 500,000 ตำแหน่งต่อเดือนนะครับที่จะมีการประกาศออกมาตัวเลขในระดับดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐสามารถใช้เป็นข้ออ้างสำหรับสัญญาณการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะถอนวงเงิน QE ได้นะครับแต่ถ้าเราไปดูจากความเห็นของประธานเฟดสาขาต่างๆประธานเฟดบางท่านบอกว่าน่าจะอยู่ในระดับ 800,000 ถึง 850,000 ตำแหน่งนะครับถึงจะเร่งตัวหรือต้องพยายามที่จะถอนวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจหรือวงเงิน QE ลงไปแล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราดูจากคอนเซนซัสมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศออกมาน่าจะอยู่ในระดับประมาณ 700,000 ถึง 750,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับซึ่งต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าที่ระดับ 900,000 กว่าตำแหน่งนะครับก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อเนื่องครับก็เลยทำให้ณช่วงนี้เนี่ยเหมือนตลาดก็เลยยังคงนิ่งๆเพื่อรอดูปัจจัยเกี่ยวกับการเปิดเผยตัวเลขที่จะประกาศออกมาในช่วงสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นช่วงวันหยุดยาว3วันทำการเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ก็เลยรอดูในส่วนของปัจจัยใหม่ๆแล้วก็รอดูในส่วนของตัวเลขเพื่อเป็นลักษณะของการเตรียมปรับพอร์ตรับการเคลื่อนไหวในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับนอกจากนี้ต้องบอกเลยว่าข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีทั้งดีและไม่ดีนะครับทั้งนี้เนี่ยเราเห็นในส่วนของทาง ISS และ Markit เปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตในเดือนสิงหาคมออกมาแย่ในรอบ4เดือนใช่ไหมครับแต่ พอเราไปดูสถาบันจัดการทางด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM กลับมีการเปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตออกมาในทิศทางตรงกันข้ามครับ เปิดเผยออกมาว่าดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นที่ระดับ 59.9 ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งสวนทางกับนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับที่ 58.6 เท่านั้นเองตัวเลขดังกล่าวก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนสับสนเล็กน้อยนะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขภาคการผลิตที่สหรัฐประกาศออกมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับก็เลยต้องไปรอรุ้นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจชุดต่างๆในระยะถัดไปนะครับทั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประเด็นของ WHO ที่มีการออกมาจับตาโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่กันดีกว่าครับโควิด -19 สายพันธุ์มิวหรือสายพันธุ์ Mu นะครับ MU เป็นสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความสนใจซึ่ง WHO หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยมีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าสายพันธุ์ดังกล่าวถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมีประสิทธิภาพลดลงโควิด -19 สายพันธุ์ Mu นะครับหรือว่าชื่อของสายพันธุ์ไวรัสก็คือ B.1.621 พบครั้งแรกในโคลัมเบียนะครับทางนี้เนี่ยมีความเสี่ยงว่า การทดลองในห้องแลบหรือห้องวิจัยพบว่าตัวไวรัส ตัว Mu เนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพในการหลบเลี่ยง วัคซีนได้นะครับแล้วก็พบการแพร่ระบาดไปอย่างน้อย 39 ประเทศแล้วทำให้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มีการทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับการกลายพันธุ์ของโควิด -19 เราเห็นกันมาในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้านะครับก็ทำให้ ไวรัส มีการแพร่ระบาดได้เร็วขึ้นแล้วก็หลบเลี่ยงในส่วนของประสิทธิภาพของวัคซีนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่มีการ reopening หรือเปิดเศรษฐกิจไปแล้วก็ต้องกลับมาปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โคลัมเบียหรือสายพันธุ์ Mu เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของนักลงทุนแล้วก็ WHO ก็ประกาศเลยนะครับว่าสายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยจะต้องจับตามองแต่การประกาศของ WHO ต้องบอกว่ามีด้วยกัน2รูปแบบหรือ2ลักษณะนะครับก็คือประกาศว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจกับสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงแตกต่างกันยังไงถ้าสายพันธุ์ที่น่าสนใจก็คือสายพันธุ์ที่ต้องจับตาดูหรือเฝ้าระวังนะครับแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็คือสายพันธุ์ที่มีอัตราการระบาดในทิศทางที่รวดเร็วแล้วก็ส่งผลเสี่ยงต่อชีวิตมากกว่าสายพันธุ์โควิดดั้งเดิมนะครับดังนั้นสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงณปัจจุบันมีด้วยกัน4สายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือและก็สายพันธุ์บราซิลรวมทั้งสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียด้วยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนจับตาดูครับว่าณปัจจุบัน ตัวสายพันธุ์โคลัมเบียหรือว่าตัวสายพันธุ์ Mu เนี่ยอยู่ในขั้นที่น่าจับตาดูหรือว่าสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับถ้า WHO เริ่มมีการยกระดับ การเฝ้าระวังตัวสายพันธุ์โคลัมเบียให้เป็นสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงเมื่อไหร่ก็จะยกชั้นเข้ามาให้อยู่ในชั้นเดียวกับอัลฟาเดลต้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้สายพันธุ์บราซิลนะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะกดดันในส่วนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็น่าจะกลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นหรือฝั่งตลาดทองคำประเด็นการระบาดและการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ซึ่งตอนนี้มีสายพันธุ์โคลัมเบียหรือสายพันธุ์ Mu เข้ามาเพิ่มเติมก็ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่า สายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณแล้วก็มีการ แสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 เนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงแล้วก็น่าจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยแล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เข้ารับรักษาพยาบาลในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นอกจากความเสี่ยงของการกลายพันธุ์แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของวัคซีนเองก็มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็สูงขึ้นนะครับล่าสุดเองทางไฟเซอร์เริ่มมีการทดลอง ยาเม็ดต้านไวรัสโควิด -19 วัคซีนของโควิด -19 ณ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้เป็น ฉีดใช่ไหมครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไฟเซอร์บอกว่ามีการทดลองยาที่เป็นยาเม็ดต้านไวรัสโควิด -19 กับผู้ป่วยจำนวน 1,140 รายนะครับยาดังกล่าวของไฟเซอร์เนี่ยจะสกัดการทำงานของเอนไซม์ของไวรัสโควิด -19 แล้วก็จะทำให้ไวรัสโควิด -19 เนี่ยไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้นะครับก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการแล้วก็เป็นยาต้านตัวหนึ่งที่ถ้าเป็นยาเม็ดได้การกระจายของยาก็จะง่ายขึ้นแล้วก็มองว่าถ้ามียาต้านหรือว่ายาลดการแพร่เชื้อหรือการติดเชื้อของโควิด -19 ได้การกลายพันธุ์ อาจจะ ทำให้ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการลงทุนลดลงนะครับดังนั้นแล้วต้องตามดูประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็พัฒนาการของวัคซีนเพิ่มเติมนะครับทางนี้เนี่ยไฟเซอร์คาดการณ์ครับว่าถ้ายาดังกล่าวมีการทดลองแล้วประสบความสำเร็จจริงจะยื่นขออนุมัติต่อองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA ในช่วงไตรมาส 4 ของปี 2021 หรือว่าปลายปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวตัวหนึ่งที่มาหักล้างแล้วก็ลดในส่วนของความวิตกกังวลต่อการกลายพันธุ์ของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์โคลัมเบียออกไปนะครับทางนี้เราจะลงทุนกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่าครับสำหรับตัวทองคำนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ราคาปิดทรงตัวนะครับปิดไปบริเวณ 1,813 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ช่วงเช้าวันนี้ราคาก็ยังนิ่งๆเคลื่อนไหวอยู่ในระดับดังกล่าวอยู่ครับ เมื่อวานราคาขึ้นไปไฮ 1,819 ย่อตัวต่ำสุด 1,807 เป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบแต่สิ่งที่เราเห็นครับเราเห็นว่าราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการยกโลและก็ยกในส่วนของระดับสูงสุดขึ้นจากวันก่อนหน้านะครับแล้วก็ตลาดก็ปิดในแดนบวกเป็นวันที่2ติดต่อกันอย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้นะครับถ้าเราดูจากกราฟเรามองว่าถ้าราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมา ในโซน 1,807 เป็นโลระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้นะครับ 1,801 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของวันอังคาร ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวยังมีลุ้นที่จะเห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ถ้าเราวัดจากกราฟนะครับเราเป็นการเชื่อมระดับต่ำสุดเข้าหากันแล้วก็ระดับสูงสุดเข้าหากันประกอบกับเป็นจังหวะที่ราคาสามารถ breakout แล้วก็ผ่านกรอบ channel ที่เป็น sideway down ขึ้นไปได้นะครับจะเห็นว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาถ้าไม่หลุดทะลุในส่วนของกรอบ channel ที่เป็น sideway down ในระยะกลางลงไปก็ยังมีจังหวะของการดีดตัวแล้วก็ rebound ขึ้นมานะครับเลยให้แนวรับไว้ที่ 1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดที่ไม่ควรหลุดนะครับ 1796 เคยเป็นฐานของราคาทองคำในช่วงเดือนมิถุนายน และก็เคยเป็นยอด ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่เขาพยายามขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วยังไม่สามารถผ่านได้ พอผ่านได้เนี่ยก็ขยับขึ้นไปที่ 1,833 เป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ย่อหรืออ่อนตัวลงมาสะสมกำลังหรือไซด์เวย์ในระดับดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำย่อตัวลงมาตามแนวรับไม่ว่าจะเป็น 1,807 1,801 1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้แนวรับเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้ราคาแกว่งตัวแคบนะครับ ก็สามารถเข้าซื้อได้ stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวนะครับ เมื่อราคาขยับหรือว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แบ่งขายทำกำไรก็ได้ครับ ให้ดูที่ระดับสูงสุดของ 2 วันที่ผ่านมาก็คือ 1,819 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณานะครับ เรามองว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันน่าจะมีการขยับขึ้นไปทำ high ใหม่เหนือ 1,819 นะครับ น่าจะได้เห็น 1,823 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ แล้วก็ 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมนะครับ 1833 เป็นต้านสำคัญนะครับ ถ้าไม่ผ่านหรือยังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆมากพอ ให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ไปรอลุ้นการเปิดเผยตัวเลขนอนฟาร์มในช่วงวันศุกร์เพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้วันนี้เงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าขึ้นมาด้วยนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วว่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าแล้วก็หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำภายในประเทศนะครับ ก็ เรายังมองว่าการกลับไปแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยอาจจะมีสัญญาณหรือเป็นลักษณะของการแข็งค่าต่อในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ย จังหวะที่ราคา Gold Spot อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีในส่วนของการเข้าซื้อนะครับ ทางนี้ถ้าแนวรับ 1796 คิดเป็นราคาทองคำแท่งเงินบาทก็ 27,550 บาทต่อบาททองคำเป็นจุดเข้าซื้อที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนสำหรับสถานะ long หรือสถานะซื้อนะครับ ส่วนการลงทุนในตลาด TFEX GOU21 นะครับที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวตาม Gold Spot เลย ไม่ได้นำเงินบาทมาคำนวณหรือมาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีส่วนต่างกับตัว Gold Spot แค่ 1 เหรียญแนวรับเนี่ยจะอยู่ 1797 เป็นจุดเข้าซื้อแล้วก็เป็นจุด stop loss นะครับ ในส่วนของจุดทำกำไรนะครับสำหรับตัวทองคำต่างประเทศอยู่ 1,833 GOU21 อยู่ที่ 1,834 แต่ถ้าผ่านได้เป้าหมายถัดไปจะอยู่บริเวณ 1,849 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ 1849 จะเป็นฐานของดัชนีในช่วงเดือนมิถุนายนครับ ที่เขาเป็นลักษณะของการ sideway แล้วก็ทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ แล้วก็ยืนไม่อยู่เกิดการปรับฐานหรือการหลุดลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยพอราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ก็จะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับดังกล่าวนะครับ คิดเป็นราคาเงินบาทก็ 28,350 บาทต่อบาททองคำครับแต่ถ้าเป็น GO U21 ก็จะอยู่บริเวณ 1,850 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ มาดูในส่วนของตลาดหุ้นของไทยหน่อยดีกว่าครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไทยเองมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับตัวเลขโควิดจำนวนยอดผู้ติดเชื้อใหม่ต่ำกว่า 15,000 ราย หลายวันแล้วนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ต่ำกว่า300รายหลายวันแล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ดังกล่าวก็ยังคงทำให้มีความหวังว่าไทยเองจะสามารถ reopening เศรษฐกิจหรือว่าเปิดเศรษฐกิจได้ภายในระยะเวลาอันใกล้นะครับ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็มีการออกมายืนยันว่าจะพยายามเปิดประเทศให้ได้ภายใน120วันนะครับ แล้วก็ยังคงมีความกังวลว่าหากเปิดประเทศช้าเนี่ยก็เศรษฐกิจยังคงได้รับผลกระทบนะครับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ดีขึ้นนะครับทำให้สมาคมธนาคารไทย รวมทั้ง การประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันและก็กกร.นะครับมีการปรับเป้าหมาย GDP ของไทยในปีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยมีการให้การว่าจะติดลบถึง 1.5% นะครับหรือว่าไม่โตเลยก็ขยับขึ้นมาเหลือลบ 0.5% ถึงโตได้ประมาณ 1% นะครับอย่างไรก็ตามมุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าแบงก์ชาติก็ยังมีมุมมองที่ยังคงไม่ค่อยดีนักนะครับแบงก์ชาติยังประเมินว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจประจำเดือนสิงหาคมโดยเฉพาะภาคการผลิตยังคงได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยยังมองว่าการส่งออกและการขนส่งทางด้านการก่อสร้างเนี่ยยังคงมีแนวโน้มหดตัวและก็ชะลอตัวลงนะครับก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงกดดันทิศทางตลาดหุ้นของไทยแล้วก็ถ้าเราไปดูการที่นักลงทุนต่างชาตินะครับเข้ามาทำ position แม้ว่าจะมีการลองสุทธิในฝั่งของตลาด TFEX นะครับเมื่อวานนี้ 11,326 สัญญากลุ่มสถาบันก็ลองสุทธิด้วยหรือเข้าซื้อสุทธิด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูในฝั่งตลาดหุ้นเราพบว่านักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมาขายสุทธิแล้วนะครับเมื่อวานนี้ขาย 889.79 ล้านบาทนะครับกลุ่มสถาบันก็ขายสุทธิทำกำไรออกมาเหมือนกัน 1,776.51 ล้านบาทนะครับก็เลยน่าจะทำให้ทิศทางตลาดหุ้นของไทยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันดิบอาจจะได้รับแรงกดดันจากผลการประชุมของกลุ่ม OPEC ที่บรรลุดีลการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ เป็นการเพิ่มกำลังการผลิต 400,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งจะเพิ่มในเดือนตุลาคมนะครับ ประเด็นดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันราคาน้ำมันดิบให้มีสัญญาณของการปรับฐานและอ่อนตัวลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาน้ำมันดิบก็ยังทรงๆตัวเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าได้รับแรงหนุนจากทาง EIA หรือสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐ เปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบปรับตัวลดลง 7.2 ล้านบาร์เรลนะครับ สวนทางกับนักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะลดลงเพียงแค่ 4.4 ล้านบาร์เรลเท่านั้นเองนะครับ OPEC Plus ให้เหตุผลนะครับในการปรับลด โทษครับปรับเพิ่มกำลังการผลิต ในเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นนะครับ บอกว่าแม้ว่าการระบาดของโควิด -19 จะสร้างความไม่แน่นอน แต่ OPEC Plus ก็มองว่าสต็อกน้ำมันในกลุ่มประเทศ OPEC เนี่ยมีปริมาณลดลงนะครับท่ามกลางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก และก็ความต้องการน้ำมันอาจมีแนวโน้มขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น ดังนั้น OPEC Plus ก็เลยควรที่จะต้องเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาอีก 400,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ก็จะเริ่มขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป หุ้นกลุ่มพลังงานก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังมองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว SET50 Index Future S50U21 เนี่ยน่าจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือพักฐานหรือชะลอตัวลงมาบ้าง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้เสียทิศทางหรือโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นหาจังหวะเข้าซื้อหรือเปิด long position โดยใช้แนวรับระดับ 979 นะครับ เป็น channel แรกถ้าไม่หลุด แล้วก็แนวรับสำคัญก็คือระดับ 971 ทั้งนี้เนี่ยถ้าตัว S50U21 อ่อนตัวและย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดระดับดังกล่าว หรือว่าไม่หลุดแนวรับสำคัญ 971 น่าจะเห็นการทรงตัวในระดับสูง หรือแกว่งตัวในทิศทาง sideway up หรือมีโอกาสขยับขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าดัชนีขยับและปรับตัวขึ้น ให้ดูระดับ 971 จุด เป็นระดับสูงสุดที่ทดสอบมา 2 วันแล้วไม่ผ่านนะครับ ถ้ายังไม่สามารถผ่านได้ให้แบ่งลดสถานะ long position เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง แต่ถ้าผ่านได้ครับสามารถถือต่อไปลุ้นขายที่ระดับแนวต้าน 996 จุดนะครับ ซึ่ง ตัว S50U21 เนี่ยถ้ามีลักษณะหรือมีรูปแบบของการแกว่งหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ เรามองว่าเป็นลักษณะของการพักฐานหรือสะสมกำลังหลังจากตัว SET50 Index Future ขยับและปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับทำให้เกิดสัญญาณ Overbought ในตัว Indicator หลายตัว แต่ถ้าเป็นลักษณะของการย่อตัวลงมาสะสมกำลัง หรือเป็นลักษณะของการทรงตัวในระดับสูงได้ สัญญาณ Overbought จะหายไป ก็น่าจะทำให้ดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะครับ ทั้งนี้สำหรับวันนี้นะครับ YLG แนะนำในส่วนของตัว Single Stock Future เป็นตัว Mega นะครับ Mega หรือว่าบริษัท Mega Right ไซแอนจำกัดมหาชนนะครับก็ดำเนินธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาและผลิตอาหารเสริม ในตาเมกาวีแคร์ ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าในตาเมกาแคร์แล้วก็รับจ้างผลิตยาด้วยนะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเมกาเองมีสัดส่วนรายได้ในประเทศ 30% แล้วก็ต่างประเทศ 70% นะครับลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆก็จะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลาดแอฟริกาใต้นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีการเติบโตของยอดขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกำไรสุทธิในไตรมาสที่2สูงถึง504ล้านบาทปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 66% จากงวดเดียวกันของปีก่อนหน้าและปรับตัวเพิ่มขึ้น 51% จากไตรมาสก่อนหน้าก็ เติบโตทั้ง year on year และก็ Q on Q นะครับรายได้ขยายตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 37% สถานการณ์หรือทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นความแข็งแกร่งและก็ยอดขายที่เติบโตอย่างชัดเจนของตัวเมกานะครับก็ต้องบอกว่าพอโควิด -19 ระบาดมากๆเนี่ยหลายคนก็สนใจอาหารเสริมสนใจวิตามินและก็ดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 3 ยังมีทิศทางแข็งแกร่งนะครับน่าจะหนุนให้รายได้แล้วก็ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังยังคงสดใสนอกจากนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วยอดขายของตัวเมกาจะทำ New High หรือปรับระดับค่อนข้างสูงขึ้นในช่วง quarter 4หรือในปลายปีนะครับ ก็น่าจะทำให้ปีนี้เองเนี่ยเมกาน่าจะมีอัตราการเติบโตของกำไรอยู่ในระดับ 6-10% ตามแผนที่บริษัทวางเอาไว้นะครับนอกจากนี้ครับเมกายังมีการเตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ 6-10 รายการในส่วนของผลิตภัณฑ์กัญชงบริษัทก็เตรียมยื่นขอใบอนุญาตนะครับหากมีความชัดเจนทางด้านกฎหมายมีความพร้อมและก็เทคโนโลยีและก็ทีมงานในการผลิตด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อของตัวเมกานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเมกามีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาบ้างนะครับแต่ถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของเมกาจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเรายังมองครับว่าถ้ายังรักษาระดับหรือทรงตัวอยู่ใน channel ที่เป็นกรอบหรือในโมเมนตัมเป็นลักษณะของการทรงตัวในระดับสูงได้นะครับพูดง่ายๆว่าไม่หลุดแนวรับแรกระดับ 48 บาทนะครับน่าจะทำให้เห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อของตัวเมกาในระยะสั้นได้ก็มีลุ้นที่จะได้เห็นระดับ 51 บาท 25 ตังค์ถึงระดับ 53 บาทถึงระดับ 53 บาท 50 สตางค์นะครับดังนั้นถ้าตัวเมกาย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับ YLG แนะนำเปิดลองเมกา U21 นะครับโดยให้แนวรับสำหรับวันนี้ในโซนระดับ 48 บาท 75 สตางค์ถึงระดับ 48 บาทเป็นจุดพิจารณานะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุนหากหลุดระดับ 45 บาท 75 สตางค์นะครับเป็นการควบคุมความเสี่ยงแล้วก็อาจจะใช้วิธีการทยอยแบ่งขายทำกำไรเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงตามแนวต้านต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะจับตาดูในส่วนของ ทิศทางเกี่ยวกับ ยอดขายแล้วก็การเปิดเผยผลประกอบการใน quarter 3เพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ครับในส่วนของ ปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในวันนี้นะครับในวันพฤหัสบดีทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับเวลา 1 ทุ่ม 30 นาที แล้วก็เวลาเดียวกันจะเป็นการเปิดเผย ประสิทธิภาพภาคการผลิตต่อหน่วยประจำไตรมาส 2ผลิตภาพต้นทุนแรงงานต่อหน่วยนะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งส่วน 3 ทุ่มในฝั่งสหรัฐจะเป็นการเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานประจำเดือนกรกฎาคมนะครับก็ตัวเลขในคืนนี้อาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากนะครับแต่เรามองว่าก็อาจจะสามารถขับเคลื่อนแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สามารถชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วก็ทิศทางตลาดหุ้นในวันถัดไปได้เหมือนกันนะครับครับทั้งนี้ในส่วนของช่วงนี้ YLG Bullion ยังมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเช่นเดิมนะครับก็ตอนนี้เองก็ลดค่าธรรมเนียม จาก 100,000 บาทเหลือ 50,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวได้สนใจก็โทร 02-687-9888 นะครับในส่วนของทางฝั่งตลาด TFEX นะครับ YLG Future ก็ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด 80% นะครับถ้าสนใจรับสิทธิ์หรือสมัครเป็นลูกค้าหรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมในการลงทุนในตลาด TFEX ก็โทร 02-687-9999 จะสแกน QR Code ที่หน้าจอหรือทัก Inbox เข้ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ Marketing หรือเจ้าหน้าที่การตลาดติดต่อกลับไปอย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับก็ ขอบคุณสำหรับการทักทายสวัสดีคุณพเดชสวัสดีคุณทองสานะครับสวัสดีคุณอิสราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ